นี ters, ่มาเตาลวกเขาแะ่ลเข้าล like. like ้ที่เขาลุกตาเช้านะนี่ปอกกเขานอนมันนด้จุดเตาโอเคมันที่ไรนะเขาจนน่เเขาจจนี่มาเตาเตาเนาะจุดเตาเนาะมันนี่เท่าไรมันนี่มันเนี่ยเขยิงจานเนาะตาจนี่มาหอยยงจันตาเจนี่มาเตาชนะเนาะอาจจมันนด่เขาจะเสียอนเที่ไรตามันน่มันก็มองหมนะหมดอ๊ี่เนถ่ายบอนนมันก็มองเนาะเจนี่มาดีดีแท่สอเนาะอืมสอเนาะเจนี่ขายบ่อแค่น่ะขายก็เจตัวเช่าชัวเอเปออีเนี่เนี่ยเอาเตาใช่ไหเาตาตาเจไล่แค่น จะไอ้วจันการเนี time, Aí, ids, ่ยตัวจ๋าตานะซิเดี๋ยวเราจะลอยตัวนะนะสิไปเลยเสกตายก็ตายวนอย่าไปจะลอยไล่นะแต่เนี่ตัวชิ้นหูล้ตัวไอ้วจันการก็ตัวตายเหมือมันมีเชะเชาตามทีมาก็พอปก็จะพอนะสลจะปดูตัวนี้ะเจนี่าวิมากมเฮวิีนี่มก็จะพอนะถ้ามก็จะพอก ก็ยัจะยังพากมาเองก็ไม่ใช่แน่นอนตอนนี้ที่จนะคือตอนนี้ที่ตัวก็ตัวจังโหละตัวเองนะช่วจานะแน่นอนแใช้ตอนนั้นทางตอนั้นจะกันเนี่ยเนี่ยเราก็จะพอเนี่ยแค่เราสองเปล่าเพื่อนที่คุณมันเที่ยวมันตัวน้าจะอาจจะต่อรู่สนามมวยแล้วน้ำมวยตัวน้าอืมตัวน้าที่เที่ยวมันน่าจะเจนี่เนี่ยจากนี้เข้าลมอ่ะตอนนีเชื่ออนุกฤษณ์สยามิชิคังล่ะศรีสยามิชัดเอ่อตัวเนี่ยนี่เนี่ยทางเาจะเนี่ยจากเนี่ยตากิลูกฉันว่าเอออจจเนี่ยมจะ

就是多呢，多呢，这些农户多呢，他家也少多些呢。这些田如过少，我就把这过田包给他呢。什么？我打一下做做卫生，我打呢。哎，今天开闹些呢。做做土，不我这里了，长个苦丁呢，不冲哎，今天又吐来个中药材，这些这些稻子中药材呢。